เอาละสวัสดีพวกหน้าตูดทั้งหลายนะครับ เฮ้ยทำไมกูต้องเด็ดคำว่าตูดวะ เออช่างมันครับ วันนี้นะครับพี่จะมารีวิวนะครับ ตัวใหม่ในอัปเดตที่ หกสิบเก้า part สองใช่ไหมน่าจะใช่แหละ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับ Speaker Repair Drone นะ จะเป็นทางด้านของตัว Exclusive นะครับ อยู่ในร้านค้าช็อป เอ้าทำไมวางไม่ได้วะ อ่ะ นี่นะครับ ตัวนี้เลย ก็ โอ้ยโหแป๊บนึง ใกล้ไป อ่ะ นี่เลยนะครับ วางไม่ได้อีกอ๋อนี่เลยนะครับ โมเดลก็เป็นประมาณนี้เลยก็คือเป็น speaker แค่มีมันคือแขนเปล่าวะอ่ะพี่ขอเรียกว่าแขนแล้วกัน เป็น speaker ที่มีแขนแล้วก็มีใบพัดนั่นแหละเออแล้วก็เป็น unit ตัวแรกนะครับ ที่เป็น movement เหมือนกับตัว spider แต่มันจะไม่ใช่การเดินนะครับ มันจะเป็นการบินนั่นเองเนาะเออเป็น unit ตัวแรกของเกมนะนะครับโอเคมานะครับ เจ้าตัวนี้ความสามารถหลักๆของมันก็คืออะไร คือการ repair หรือว่าการซ่อมเหมือนความสามารถของเจ้า Medic หรือว่าเจ้าโดรน repair ตัวเก่านั่นแหละครับ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะโอเคนะครับ นี่ก็คือ stat เบื้องต้นนะ นี่นะครับดูไว้นะครับ stat เบื้องต้น อัปเกรดขั้นแรกครับ ก็จะบวก rate อยู่ที่สองแล้ว cooldown ศูนย์จุดห้า บวก walk rate อยู่ที่ ห้า แล้วก็บวก walk speed อยู่ที่ หนึ่ง อัพไป ก็อ๋อวงค่อนข้าง เอ้ยเดี๋ยวนะ วงเริ่มต้นค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับ นี่ดูดิ วงเริ่มต้นใหญ่มากเลยอ้าวแม่งหลุดมาละ อัพก่อนนะ พี่วางกันหลุดแป๊บหนึ่งกลัวมันหลุดไม่ใช่อะไรหรอก อ่ะ โอเคพอแล้ว อัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ ใช้ตังค์อยู่ที่ หกร้อยนะ บวก rate อยู่ที่ สอง แล้ว cooldown ศูนย์จุดสองห้า นะครับ บวก walk speed อยู่ที่ ห้า แล้วเอ้ย บวก walk อ่า walk rate อยู่ที่ ห้า แล้วก็ walk speed อยู่ที่ หนึ่ง นะครับ ไป อัพไปเลยโอ้วงค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะทำเล่นไปนะครับเห็นไหมนี่ครับ คือถ้า unit เราโดน stun หรือว่าโดนหลับเนี่ย มันก็จะบินไปซ่อมนั่นเองเนาะ เหมือนพวกตัว spider นั่นแหละครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ บวก rate อยู่ที่ สอง ลด cooldown ไป ศูนย์จุดสองห้า นะครับ แล้วก็บวก walk speed สอง นะครับ อัพไปเลย อ่า โอเค ตอนนี้ก็ cooldown อยู่ที่ หนึ่ง วิน่าจะเร็วอยู่นะ ตอนนี้ก็เทียบเท่ากับเจ้าตัวนั้นเลยปะ เจ้าตัว Medic เลยใช่ไหม Medic นี่มันก็หนึ่งวิใช่ไหม เออ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ อยู่ที่ สองพัน นะครับ บวก rate อยู่ที่ สอง ลด cooldown ไป ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วก็บวก walk rate อยู่ที่ ห้า บวก walk speed อยู่ที่ หนึ่ง ไป อ่า โอเค ไม่ค่อยเห็นถึงความแตกต่างเท่าไหร่นะ แต่วงตรงนี้ใหญ่ขึ้นนะครับ ขั้นต่อไปขั้น สี่พัน นะ น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วล่ะ ก็คือบวก rate อยู่ที่ หนึ่ง แล้ว cooldown ไป ศูนย์จุดสาม แล้วก็ walk rate อยู่ที่บวกอีก สิบ แล้วก็ walk speed บวกอีก สอง ไปปุ๊บ <coughs> โอเค stat บวกตอนตันนะครับ ก็นี่เลย rate จะอยู่ที่ สิบสี่ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า walk rate อยู่ที่ ห้าสิบ แล้วก็ walk speed อยู่ที่ สิบห้า เดี๋ยวขอดูความเร็วในการอ่าบินหน่อยสิว่ามันบินเร็วขนาดไหน อย่าพี่วาง unit แป๊บ ให้มัน stun อะมีไหมเนี่ย stun หน่อย stun หน่อย แป๊บนึงนะ หาตัวให้มัน stun กัน อยากรู้ว่าแบบมันบินเร็วขนาดไหนไง อ่า walk speed อยู่ที่ สิบห้า พี่ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่ามันบินเร็วขนาดไหนกันเชียวนะ อุ้ย เร็วๆ พี่ชาย โอ้โหแป๊บนึงเริ่มเยอะละ เดี๋ยวพี่วางไอ้นี่ไว้ดีกว่า อ่า เอานี่ออก อ่ะ เอานี่ไปเคลียร์มอนดีกว่า น่าจะเร็วมา เอาไป โอเค ไหน repair หน่อย repair หน่อยพ่อหนุ่มโอ้โหไม่ทำงานเลยตัวไอ้นั่นไปไหนหมดเนี่ย ตัวติดตันน่ะตัวทำตันหายไปไหนหมด เอ้ย stun หน่อยเฮ้ยพ่อหนุ่มขายเลยอ่ะอย่างงี้ขายเลยแล้วกัน เร็วตันหน่อยตันหน่อยอ่านี่ไงก็เร็วอยู่นะทำเล่นไปก็มันใกล้ด้วยแหละนะครับแล้วก็วง repair ก็คือวงตรงนี้นั่นแหละครับเห็นปะอันนี้คือวง repair ของมันนะแล้วก็วงอันข้างนอกเนี่ยก็คือวงที่มันสามารถอ่าบินไปได้นั่นเองครับก็คือค่อนข้างจะกว้างอยู่นะก็คือถ้าพี่วางตรงเนี้ยมันก็ถึงนะเห็นปะแต่มันต้องใช้เวลาในการเดินเท่านั้นเลยครับอืมเนี่ยวางตรงนี้ก็ถึงนะครับข้อดีของตัวนี้เลยก็คือ อ่าระยะมันค่อนข้างจะไกลแต่มันก็ต้องเดินไปนะครับจะเรียกว่าข้อเสียก็ไม่ได้นะมันเป็นแบบความสามารถมันอะก็คือการ movement นั่นแหละมันก็ต้องเดินไปนะก็อาจจะมีเวลาในการที่มันเดินไปสักนิดนึงนะครับอ่ะก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันก็บินค่อนข้างจะเร็วอะนะครับบินค่อนข้างจะเร็วอยู่นะ speed ตั้งเท่าไหร่สิบห้านะ ก็สรุปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Speaker Repair Drone ตัวใหม่เนี่ยก็ถามว่าอ่ะถึงความจำเป็นก่อนละกันถ้าความถึงความจำเป็นเนี่ยพี่คิดว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่ก็คือถ้าคุณมี Medic ใช่ไหมใช้ Medic ไปได้ครับ ไม่จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่าพี่ก็ปกติไม่ได้ใช้ตัว Repair พี่ก็ใช้ตัว Medic นะครับก่อนที่จะมีตัวนี้นะพี่ก็ใช้ Medic แล้วมันก็สามารถจบอ่า Nightmare ชั้นห้าสิบได้โดยที่ auto skip นั่นแหละเออมันสามารถจบได้นะครับฉะนั้นทางความจำเป็นไม่จำเป็นขนาดนั้นแต่ถ้าใครอยากได้ที่ดีกว่า Medic ก็จัดเลยครับสองเก้าเก้า Robux หรือว่าใครจะไปหา trade หรือหาซื้อก็แล้วแต่เลยครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับแล้วก็ถ้าใครนะครับกดไลค์กดใจพี่ก็ขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Audio Jungle.